สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งนะครับ ครับสวัสดีครับงานไปยังแฟนเพจ บ่าวรถไถเงินล้านครับเอาคลิปดีพามาอยู่กับเจ้า MASSEY FERGUSON ครับ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ หนึ่งร้อยสองแรงม้าครับ แรงบิดดีสี่ร้อยสิบนิวตันเมตรที่รอบพันห้า เครื่องยนต์สี่สูบเลี้ยงเสียงหวานเทอร์โบ สี่พันสี่ร้อย ซีซีครับ เอามาพร้อมกับ ใบมีดนานี่สองเมตรสี่สิบ สเปคยางนาดีสิบเป็นละ สิบสี่จุดเก้า ขอบยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ บักกิ้งดากนี่สิเป็น สิบแปดจุดสี่ ขอบสามสิบสี่ ถือว่าสเปคยางระดับรถร้อยกว่าแรงม้านี่ครับ เอาลุยหน้างาน ปรับที่นา นะครับ ลงหางบุกเบิกไว้เรียบร้อย บาดีก็จะมาประลองกำลังนะครับประลองความแข็งแกร่งของเจ้าเวสซี่กันนี้กันหน่อย นี่ โกบ ดินเนี่ยนี่แบบนี้บ่มีม่วนครับมีแต่อุ้มมาอย่างเดียวนะครับล้นๆมาเบิ่งกันว่าล้อสิฟรีทิมฮือบ่ฟรีนะครับ น้ำหนักตัวนี่โอ้ หลายครับน้ำหนักตัวได้ ฐานล้อได้ ดันดินเนี่ยนี่บ่ฟรีนี่ก็ สุดยอดครับ นี่ เกียร์สิบสองคูณสิบสอง เกียร์ลักหกเกียร์นะครับแล้วก็มี low high เกียร์เปลี่ยนทิศทางนี่เป็น synchro shuttle นะครับ คอยผาหลัง สี่ใบ น้ำหนักนี่โอ้ปฏิบัติการนี่ทะลุ สี่ตัน สี่ตันปลายอยู่บ่ ตัวรถเปล่านี่ก็สามตัน กลางๆสามตันยนต์ๆแหละครับ ยนต์ไปห้าสี่แล้วเด้ ตัวรถเปล่าเลยครับ ร้อยสองแรงม้านะครับสำหรับผู้ใดมองหา รถนะครับใส่งานไม่ว่าจะเป็นไฮอ้อยนะครับ เหมาะนะครับหรือว่าปรับที่ให้ที่หน้ากะเอาตัวรถไม่ได้เทอะทะจนเกินไปนะครับ คล่องแคล่ว เกียร์เปลี่ยนทิศทางเขาอยู่ข้างพวงมาลัยเลยนะครับ เปลี่ยนเกียร์ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส ระบบคลัตช์ที่เป็นคลัตช์แห่งแผ่นเดียวนะครับผมนะครับเข้าเกียร์เปลี่ยนทิศทาง ก็ต้องเหยียบคลัตช์นะครับแต่ว่าบอแมนปัญหาครับคลัตช์เขาไม่ได้แข็งนะครับผม แล้วดูอุ้มมานี่ครับ ไม่มีโหลดไม่มีตก เบิ้งนี่ครับโอ้โห ล้นๆแนวนี้แหละครับ นี่เข้าเกียร์ง่ายครับ เปลี่ยนเกียร์นี่สบายสบายเลยนะครับผม เครื่องนี่เสียงนี่ทรงพลังแห้งครับ เสียงดุมาก รถเดิมๆ ยกอุปกรณ์ต่อพ่วงนี่ได้สี่ตันสามนะครับ สี่พันสามร้อย กิโล กิโลกรัมนะครับปลายแขนยกยกได้สบายนะครับ สำหรับเครื่องปลูกอ้อยดีครับบ่ใช่ปัญหาเลยครับผม หรือว่า สิยก กระบะอเนกประสงค์ใส่ของให้หลาย สบายเลยนะครับ โอ้ ดู เน็กเขาเน็กเขานี่ ไม่มีโหลด เกียร์ไฮสอง มาแบบเต็มเต็มใบเนี่ยนะครับใบมีดแปดฟุตสองเมตรสี่สิบ คานหน้าคาราโล แม่นบ่ล่ะไปภาคถึงภาคผิด อ่ะ ไปจกมาอีกคนนะเดี๋ยวสิทายอยู่ห้องไม่บ้านนี่ อู้เหลือครับ กำลังนี่ สบายเลยมหาศาล มา หอบมาลูกพี่ อุ้ย บ่มีเข็นรอบครับ นิ่มๆมาเลย ครับแบบนี้บ่มีเมื่อยบ่ได้กัดแขวนะ เอ้า มีแต่ได้โยไปเลยครับ ลากมาแบบโอ้ใจแมัน กำลังเหลือๆ ส่งโตรถนี่ล่อแห้งครับ อ่ะ อุ้มมาหัวหน้า อืม โอ้ อ้าวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม